เดือดกว่าเดิมหลังเจนนี่เคลียร์ดราม่าฉากสลับยาในละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์ คนฟังถึงกับเหวอ ก่อนหน้านี้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาค่ะสำหรับละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ของผู้จัดไก่วรายุทธนำแสดงโดยกลัฟคณาวุฒิและนางเอกรุ่นพี่เจนนี่โดยฉากที่ดราม่าก็คือพระเอกของเรื่องนั้นพูดว่ามันไม่ใช่ยาคุมแต่เป็นยาแก้คลื่นไส้ซึ่งแฟนละครต่างมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลทั้งยังวิจารณ์ถึงบทละครที่มักจะมีความผิดเพี้ยนไม่ตรงกับความจริงเท่าไหร่และล่าสุดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2565 กลัฟและเจนนี่ได้ควงกันไปออกรายการครอบครัวบันเทิงและเจนนี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าซึ่งทางด้านพิธีกรก็ได้ถามว่ามีฉากเปลี่ยนยาในมุมมองของเจนนี่เรามองว่าอย่างไรบ้างซึ่งสาวเจนนี่ก็ได้ตอบว่าต้องบอกก่อนว่าละครเวลา on air มันคือเรื่องสมมุติทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะฉากหรือบทหรืออะไรหลายๆอย่างถ้ามันไม่มีเหตุการณ์มันจะไม่สามารถดำเนินเรื่องไปต่อได้เพราะฉะนั้นเวลาเราดูละครเราจะต้องอินไปกับมันจะต้องไปตามน้ำนิดนึงมันคือความบันเทิงสำหรับเจนนี่แล้วไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นประเด็นที่ทำให้คนอื่นจะต้องมาคิดมากว่าทำไมพระเอกใจร้ายเอาจริงๆคิดว่ามันคือข้อดีด้วยซ้ำไปพระเอกรักนางเอกมากเทิดทูนนางเอกแสดงว่าพระเอกรู้ด้วยซ้ำว่านางเอกสามารถที่จะมีความรู้สึกให้กับพระเอกได้มันเป็นความรู้สึกที่แบบละเอียดอ่อนมากจริงๆถ้าไม่มีประเด็นนี้มันจะไม่มีเส้นเรื่องพิสูจน์ความรักหลายๆอย่างในขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นค่ะโดยบอกว่าเขาไม่แคร์สังคมหน่อยเหรอคือมันผิดไงละครคือซอฟต์พาวเวอร์นะจะสร้างค่านิยมแบบนี้จริงดิละครไม่ใช่แค่ละครนะเหมือนกันงงมากไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็เกิดได้เราว่านี่แค่คิดง่ายๆพระเอกซื้อยามาเลย2อันลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็แกล้งแกะอันที่ไม่ใช่ให้นางเอกกินจบเกิดเส้นเรื่องเลยถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงมีผู้ชายคนหนึ่งคิดเข้าข้างตัวเองว่าผู้หญิงน่าจะรักเขาเพราะละครแบบนี้หรือเปล่าที่หล่อหลอมมุมมองทางสังคมด้วยแต่อย่างที่นักแสดงบอกมันคือละครวงการบันเทิงอะเนอะส่วนละครสายบันเทิงที่แนะนำตอนนี้คือละครอินเดียได้ความบันเทิงมากๆอะไรคือให้อินละตามน้ำเพราะแบบนี้จะให้เอาตรงไหนมาอินคิดแบบนี้ได้ไงจะให้คนดูดูแบบคิดว่าเป็นแค่ละครละครสมัยนี้มันควรสอดแทรกแง่คิดการดำเนินในชีวิตจริงคุณนางเอกนี่คิดมาดีแล้วใช่ไหมถึงตอบแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ